ไปดูเหตุสลดกันบ้างค่ะ เกิดเหตุไฟไหม้เรือท่องเที่ยวแบบดำน้ำลึกที่จุดดำน้ำยอดนิยมย่านเขาหลักค่ะ โดยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 ค่ะ ได้รับแจ้งจากสายด่วน 1465 ว่ามีเรือท่องเที่ยวแบบดำน้ำลึกหรือว่าไดวิ่งนะคะ เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณจุดดำน้ำพิกัดแบริ่ง 351 ระยะ 13 ไมล์ทะเล จากท่าเทียบเรือทับละมุ อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา และอยู่ทางทิศตะวันตกของปลายแหลมปะการัง แหล่งท่องเที่ยวย่านเขาหลัก ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา มีคนอยู่บนเรือค่ะจำนวน 26 คน เป็นนักท่องเที่ยว 16 คน และลูกเรืออีก 10 คน ได้ลงไปนะคะ เรือชูชีพและรับการช่วยเหลือจากเรือในพื้นที่นำขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยแล้วทุกคนค่ะ
ทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 นะคะ ได้สั่งการให้เรือต่อจุด271 พร้อมเครื่องสูบน้ำเครื่องชุดที่บขส.จากเรือหลวงภูเก็ตค่ะ ออกเรือทำการช่วยเหลือดับไฟนะคะ ส่วนเรือท่องเที่ยวแบบดำน้ำลึกลำนี้นะคะ เบื้องต้นชื่อเรือ MV Direct Class B ค่ะนำนักท่องเที่ยวออกจากท่าเรือบ้านทับละมุไปดำน้ำชมความสวยงามของโลกใต้ทะเลที่จุดดำน้ำลึกเรือขุดแร่บุญสูง ซึ่งเป็นจุดที่มีซากเรือขุดแร่บุญสูงหรือแพบุญสูงค่ะ เป็นเรือขุดหรือดูดแร่ยาว 60 เมตร จมลงในปี 2527 ค่ะ จมอยู่ในความลึก 20 เมตรจากผิวน้ำ ได้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลเป็นจำนวนมากค่ะ มีทั้งปะการังนานาชนิดและความอุดมสมบูรณ์ของปลาหลายชนิดค่ะ ที่ครอบคลุมซากเรือแน่น ก็จะมีปลาเก๋า ปลากระพงเหลือง ปลาค้างคาว ปลาสาก ปลาสิงโต ปลาไหลตาขาว ทากทะเลและสัตว์ทะเลหายากวนเวียนเข้ามาอยู่เป็นประจำ กลายเป็นจุดดำน้ำลึกยอดนิยมอีกหนึ่งจุดในจังหวัดพังงาค่ะ